สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านชาวเลี้ยงหนูนะครับวันนี้เรามา อัปเดต นะครับใน ช่อง YouTube นะครับทางช่อง YouTube หนูพุกใหญ่มุกดาหาร นะครับโอลาล่าฟาร์มนะครับวันนี้เรามา พูดคุยกันนะครับ ก็มีหลายๆท่านนะครับที่ติดตามก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผม จะมา แนะนำนะครับแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือใหม่ในการเลี้ยงหนูนะครับมาแนะนำวิธีการดู ว่าหนูตัวเมียเราท้องหรือไม่ท้องหลักการง่ายๆในการดูนะครับดูหนูท้องดูยังไง นะครับ เช็คยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับ ในในวันนี้นะครับว่าดูยังไงแบบไหน เรื่องแรกครับเรื่องแรกในการที่มือสำหรับมือใหม่เนาะ ในการที่เรารับหนูจาก ต้นฟาร์มหรือว่าจาก เครือข่ายนะครับมาเลี้ยงเนี่ย โดยมากนะครับ ทาง ต้นสังกัดหรือว่าแม่ฟาร์มนะครับที่เขาจะเอาหนูมาให้ นะครับมาให้ลูกฟาร์มเนี่ยโดยมากจะเป็นหนูหนุ่ม นะครับ ก็คือจะเป็นหนูอายุประมาณ ตัวผู้ประมาณสี่เดือนตัวเมียประมาณสามเดือนคือหนูพร้อมผสม บางทีบางบางฟาร์มเขาก็จะผสมไว้แล้วนะครับบางฟาร์มก็จะ จับคู่ใหม่แล้วแต่นะครับ แต่หลักการคิดง่ายๆครับ สำหรับมือใหม่คือหนูหนูลงบ่อวันไหน นะครับ คือขนส่งมาถึงบ้านลงบ่อวันไหน ให้นับวันวันวันที่เราเอาลงบ่อครับ เราอย่าไปมองว่าเขาผสมมาแล้วอย่าเพิ่งไปเชื่อว่าหนูท้องแล้วหรือหนูพร้อมคลอดอะไรยังไงนะครับ ให้ลงบ่อวันไหนให้เขียนวันนั้นว่าหนูเข้าผสม นะครับแล้วเรานับวันไปครับประมาณยี่สิบวัน นะครับ หนูถ้าพร้อมผสมทั้งตัวผู้ตัวเมียยี่สิบวัน นะครับ หนูจะต้องท้องนะครับจะตั้งท้อง บางตัวอาจจะตั้งท้องอ่อนหรือบางตัวอาจจะไม่ท้องแต่โดยมากถ้าหนูพร้อมผสม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะต้องท้อง นะครับหนูอายุหนูตั้งครรภ์หนูท้องกี่วัน นะครับหนูสาวๆนะครับหนูสาวๆหนุ่มๆหนูใหม่ๆเนี่ยตั้งท้องประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด วันนะครับ แต่ส่วนถ้าเป็นหนูเก่าหนูแก่ก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ วันนะครับในการตั้งท้อง นะครับแล้วแต่ว่าท้องท้องแรกท้องสองนะครับเราจะนับระยะ เข้าผสมครับ บางตัวนะครับบางตัวที่มันเร็วก็คือเข้าวันแรกผสมกันวันแรกมันอาจจะติดเลยก็มีนะครับ ก็คือ ยี่สิบ วัน ที่เราเช็คนะครับอีกแปดวันอย่างเงี้ยหรือว่าอีกหกวันอย่างเงี้ยหนูจะคลอดทันทีนะครับ มันก็แล้วแต่บางตัวก็ท้องช้าครับนะฮะบางตัวก็ท้องช้าบางตัวก็ท้องเร็วนะครับ มันก็จะมีหลายแบบมันจะขึ้นอยู่หลายปัจจัยเช่น หนูย้ายที่อยู่นะครับหนึ่งเลยคือหนูหนูย้ายที่นี่ โอกาสผสม นะครับมันจะต้องใช้เวลาหนึ่งหนูจะต้องมาปรับสภาพความคุ้นเคย ความคุ้นเคยอะไรยังไงก็คือหนึ่งก็คือ เจ้าของคนใหม่นะครับกลิ่นที่เคยคุ้นเคยที่เคยให้อาหารมันจะเปลี่ยนกลิ่นไปหนูก็จะต้องปรับสภาพเข้าหาเราเหมือนกัน นะครับหนูจะเป็นสัตว์ขี้ระแวงเขาอาจจะเปลี่ยนกลิ่นเขาอาจจะไม่กินอาหารอย่างเงี้ยบางทีถึงแล้วก็สองเปลี่ยนอาหารอีกนะครับ เปลี่ยนอาหารอีกนะครับอาหารที่ไม่คุ้นเคยเขาก็จะ อาจจะไม่กินอาหารความสมบูรณ์ก็จะต่ำลง มันก็อาจจะไม่ท้องนะครับก็ต้องใช้ระยะเวลาการปรับการปรับสภาพปรับตัวอย่างน้อยๆสองอาทิตย์นะครับ แต่บางตัวที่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 มันสมบูรณ์อยู่แล้วที่มันเชื่องมันก็จะไม่ไม่ไม่ค่อย มีผลกระทบกับการ ย้ายที่นะฮะเปลี่ยนกลิ่นคนให้อาหารเปลี่ยนเจ้าของอะไรเงี้ยครับบางตัวบางตัวมันก็จะไม่ไม่ไม่มีผลกระทบแต่บางตัวก็มีผลกระทบ นะครับเพราะฉะนั้นการเลี้ยงหนูเนี่ยมันไม่มีปัจจัยตายตัวนะครับ มันจะไม่มีปัจจัยตายตัวแล้วก็ นะครับมันจะ เหมือนเส้นผมบางภูเขาครับบางบางเรื่องบางอย่างมันแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ นะครับอย่าง หนู บางตัวนะครับ สามเดือนอาจท้องตัวเมียนะครับบางตัวท้องช้าเจ็ดเดือนครับเจ็ดเดือนถึงท้องก็มีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดู นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหนูเจ็ดเดือนถึงท้องให้ดูกันแล้วก็มาดูวิธีการเช็คนะครับว่าหนูท้องเป็นยังไงนะครับมาดูมาชมกันครับ มาแล้วครับ เจ้าตัวนี้นะครับ น้องดำ ตัวนี้เป็นหนูอายุเจ็ดเดือนฮะให้ลูกไปหนึ่งคอกนี่นี่คือหนูท้องนะครับ สังเกตง่ายๆครับ จะเห็นหัวนมขาวๆไหมครับ นะฮะเห็นหัวนมนะครับหัวนมชัดเจนนะครับท้องท้องตรงนี้ มันจะเหมือนมันจะมีก้อนอะไรที่มันดันลงมา ข้างล่างนะครับเห็นไหมฮะมันจะบวมทั้งทั้งทั้งข้างๆนะครับมันจะบวมหมดเลยอันนี้อันนี้จะเป็นหนูท้องนะครับตัวนี้ท้องแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนะฮะแล้วตัวนี้อายุครรภ์ตอนนี้ก็ยังอ่อนอยู่นะครับนะฮะ ทีนี้การจับหนูท้องนะครับเรา เราอยากเขายกเขาแรงมากนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้อุ้มแบบของผมนะฮะอันนี้มันจะเป็นตัวนี้เป็นลูกป้อนนะครับ ทำหนูจะเชื่องนะครับจะเป็นหนูเชื่องนะครับอันนี้ตัวเมียนะครับ ไซส์ หนึ่งจุดสาม นะครับ แล้วอีกหลักเกณฑ์หนึ่งง่ายๆก็คือเรามาชั่งน้ำหนักเขาดูครับ นะฮะเรามาชั่งน้ำหนักเขาดู นะครับ นะฮะถ้าน้ำหนักเขาขึ้นนะครับ ถ้าน้ำหนักเขาขึ้นนะครับก็แสดงว่า ข้างในต้องมีตัวอะไรอยู่แน่นอนครับนะครับ อย่างเมื่อก่อนนี่อยู่น้ำหนักอยู่หนึ่งกิโลตอนนี้ขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งจุดสอง นะครับนี่คือชัดเจนนะครับ นะครับมันจะขึ้นมาหนึ่ง หนึ่งจุดสองนะครับ เห็นไหมครับจะขึ้นมาน้ำหนักจะขึ้นมา หนึ่งจุดสอง นะครับ มันก็ก็คือนี่น้ำหนักตัวเขาเพิ่มขึ้นนะครับก็คือ หลักเกณฑ์กันง่ายๆก็คือชั่งน้ำหนักดู นะครับเพราะว่าหนูแต่บางตัวชั่งน้ำหนักมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะบางตัวหนูอาจจะอ้วนนะครับ บางตัวหนูอาจจะอ้วนนะครับ นะฮะบางตัวอาจจะท้องจริงนะครับมาลูกมาแต่ตัวนี้ท้องแน่นอนครับ นะครับก็คือเราก็ต้องมาดูนมนะฮะเราก็ต้องมาดูดูเนี่ยฮะท้องเขาจะออกข้างๆสีข้างเขาจะแบนออกมาหมดเลยแล้วเวลาเรายกขึ้นอย่างนี้ครับเราจะเห็นนมเขา นะครับท้องเขาจะแบนบวมๆอย่างนี้ครับนี่ครับนี่ฮะ บวมนะครับ แล้วก็นมออกนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะเห็นเม็ดนมนะครับเห็นเม็ดนมนะครับขาวๆ ครับอันนี้คือท้องแล้วครับ มาดูตัวผู้พ่อพันธุ์เขาครับ ตัวนี้พ่อพันธุ์เขาครับนี่ครับ ก็ใหญ่มากครับใหญ่มากดูโคนหางครับ โคนหางเท่ามือเท่าหัวแม่มือเลยครับ ใหญ่มากครับนะครับ อันนี้อันนี้ตัวตัวตัวพ่อพันธุ์นะครับที่ผสมยังเรายังผสมติดอยู่นะฮะหนูบางเจ้าบอกว่าอ่าหนู หนึ่งปีปีสองเดือนสามเดือนคือหนูแก่ อ่าบางฟาร์มผม ก็ไม่อยากแย้งมากนะครับไม่ไม่อยากให้มีการเรื่องดราม่าเนาะเอาเป็นว่าเอาเอาเอาโดยสังเขปพอเข้าใจ นะครับ ขอที่ฟาร์มผมนะครับหนู ตัวผู้นะครับผมใช้ถึงสองปีสองปีกว่าตัวนี้อายุสองปีแล้วนะครับ ตอนตอนที่เข้างานมะขามหวานปีกายเมื่อเดือนมกรา อายุเต็มหนึ่งปีหนูตัวนี้อ่าเกิดเดือนมกรา นะครับเดือนมกราปีหกสองนะครับตอนนี้ปีหกสี่ตัวนี้หนูอายุสองปีครับผสมติดนะครับเมื่อกี้นี้อ่าแม่พันธุ์นะครับที่เราเอามาโชว์ว่าท้องเราเรามาดูน้ำหนักตัวผู้กันครับว่าน้ำหนักเราของเราเท่าไหร่ นะครับเรามาดูน้ำหนักตัวผู้ นะครับ เรามาดูน้ำหนักตัวผู้กันครับ ขึ้นน้ำหนักแล้วครับขึ้นตาชั่งแล้วนะครับ นี่ครับขึ้นตาชั่งแล้วนะครับ นะครับ ขึ้นตาชั่งแล้ว มาลงมานี่ครับ กิโลเจ็ดขีดนะครับ หนึ่งกิโลเจ็ดขีดนะครับ พอดีการถ่ายวิดีโอมันกลับหน้ากล้องไม่ได้นะครับ กลับหน้ากล้องไม่ได้นะครับ นี่ครับหนึ่งกิโลเจ็ดขีดนะครับ นะครับ ไซส์ใหญ่มากนะครับ ก็นี่ครับ ลูกรักครับหนึ่งกิโลเจ็ดขีดนะครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจนนะครับมาลงมา ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นชื่อตัวนี้เจ้านำเฮงนะครับ ตัวนี้เจ้านำเฮงนะครับพ่อพันธุ์ของฟาร์มใหญ่สุดของผมมีอยู่ที่สองกิโลครับพ่อพันธุ์นะครับนี่ครับตัวนี้ นะครับแต่ผมไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำให้มือใหม่ นะครับมา จับหนู แล้วอุ้มแบบผมนะครับ การที่หนูจะเชื่องกับเราเนี่ยหนูต้องอยู่กับเราอย่างน้อยเป็นปีนะครับตัวนี้ไม่ใช่ลูกป้อนนะครับ อ่าพ่อพันธุ์ตัวนี้ไม่ใช่ลูกป้อนนะครับอ่าเป็นเป็นหนูพ่อพันธุ์ที่เลี้ยงมานานครับสองปีครับก็ จนอ่าพูดง่ายๆก็กว่าจะอุ้มเขาได้ผมก็จะ จับหลังลูบลูบหัวลูบไปลูบมาเรื่อยๆครับในระยะสองปี นะครับเขาถึงยอมให้ผมอุ้มถึงขนาดนี้นะครับเนี่ยครับ ใหญ่มากนะครับนี่ครับ เขาจะพวกนี้เขาจะมีความจำของกลิ่นเขาจะดีครับ นะครับหนูเนี่ยความจำของกลิ่นเขาจะดีนะครับนี่ครับนี่ตัวผู้กับตัวเมียนี่ครับเราเข้าผสมครับ อ่าอีกไม่นานก็เดี๋ยวคลอดลูกนะครับ นะครับเห็นไหมฮะ น่าจะเห็นนะครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับอ่าพอดีอ่าถ่ายวิดีโอเนี่ยมันมันกลับหน้ากล้องไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าจะตัดต่อมากไปผมก็ <laughs> วันนี้เราจะเป็นคลิปพูดโดยที่ไม่ตัดต่อนะครับอ่าก็มาลงในทางด้านช่องหนูพุกใหญ่มุกดาหารนะครับโอลาล่าฟาร์มก็ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาสำหรับมือใหม่นะครับ มีปัญหาในการเลี้ยงหนูนะครับ อยากปรึกษาสอบถามนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรให้ ในวิดีโอนะครับ ก็คือ ท้ายๆวิดีโอหรือต้นวิดีโอจะมีเบอร์โทรผมนะครับแล้วก็ผมจะบอกตรงนี้ว่าเบอร์โทรผมที่ติดต่อได้ก็คือ ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า หก หก สี่ สาม เจ็ด นะครับ โทรมาปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ไม่ใช่ว่าจะโทรมาซื้อหนูนะอย่างเดียวนะครับ มีหนูอยู่แล้วเลี้ยงอยู่แล้วก็โทรมาปรึกษาผมได้นะครับผมยินดีให้ทุกคำแนะนำ นะครับไม่มีปิดบังใดๆทั้งสิ้นนะครับนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู หนูพุกเผือก แม่เผือกที่กำลังตั้งท้อง นะหรือว่าอาจตอนเดี๋ยวขอดูก่อนครับว่าเขากำลังคลอดหรือเปล่า นะครับพอดีผมเช็คเมื่อเช้าเมื่อวานนี้เขาใกล้คลอดท้องแก่เต็มที่แล้วครับ เมื่อกี้ผมก็เห็นเขาตีตีรังอยู่เดี๋ยว ไปดูกันก่อนครับว่าเขาคลอดหรือยังนะครับถ้าไม่คลอดเดี๋ยวเราจะเอาหนูพุกเผือกตาแดงอ่าตาแดง มาโชว์ว่าเขาท้องลักษณะท้องเป็นยังไง นี้เป็นหนูพุกเผือกตาแดงนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์ เผือกตาแดงครับตาแดงแท้ครับโอ้ลูกอ่าเห็นไหมครับตาแดงแป๊ดเลยครับตัวผู้นะครับ ตัวผู้นะครับ ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ดูกันครับโอ้ นี่ครับ พุกเผือกครับท้องจะลักษณะท้องจะเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ จะบวมๆอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะ นี่คือท้องแก่แล้วนะครับ ยังไม่ยังไม่คลอดเนี่ยเม็ดนมจะออกมาครับจะเห็นเม็ดนมนะฮะเม็ดนมจะเห็นเม็ดนมเขา นะครับเม็ดนมจะมีเม็ดนมให้ดูให้ให้ชมกันนะครับ นะครับนะฮะ มีเม็ดนมนะฮะ จะสังเกตเห็นนะครับ ครับนะครับ ท้องแก่แล้วครับ คือ เราจะไม่ค่อยยุ่งกับเขามากนะครับสำหรับหนูท้องเดี๋ยวเรามาดูหนู อายุ สี่สิบวันครับน้ำหนักเท่าไหร่มาดูกัน มาดูหนูอายุสี่สิบวันครับ อันนี้ไม่ใช่ลูกป้อนนะครับไม่ใช่ลูกป้อนนะครับ ไม่ใช่ลูกป้อนนะครับ อายุสี่สิบวันครับ ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก น้ำหนักตอนนี้น่าจะอยู่ครึ่งกิโลแล้วครับ นะฮะสี่สิบวันนะฮะ หกขีดครับ ครับหกขีดครับ นี่ครับ หกขีดครับ นะฮะห้าขีดกว่าๆครับ หนูสี่สิบวันนะฮะ สวยมากครับสวยมาก สวยงามมากนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเราจะมา ทำคลิปให้ชมวิธีการทำหนูเชื่องนะครับ วิธีการทำหนูเชื่องแบบผม โดยที่ไม่ต้องป้อนนะครับอันนี้อันนี้ไม่ได้ป้อนนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ป้อนนะครับไม่ไม่ใช่ลูกป้อนนะครับ แต่เชื่องนะครับ เชื่องมากเชื่องเหมือนลูกป้อนเลยครับ เออเออเสียป้าเลยเหรอ นะครับดูเขาคู่ครับ ดูเขาคู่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 เขาคุยกับกันกิ๊ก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 ดูดูดูเขาดูครับดูเขาดูเขาดูเขานะฮะนะฮะนี่อันนี้พ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับ สวยงามมากครับ นะฮะ ทำยังไงให้เชื่องแบบนี้นะครับ หลักเกณฑ์นิดเดียวครับไม่ง่ายฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับถ้าอยากรู้หลักการวิธีการทำหนูเชื่องโดยที่ ไม่ต้องป้อนนะครับไม่ต้องทำลูกป้อนตัวนี้ไม่ใช่ลูกป้อนนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกตัวไม่ใช่เชื่องตัวเดียวนะฮะมันจะเชื่องทั้งทั้งทั้ง อ่าทั้งคอกเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ มีอีกตัวหนึ่งครับ นะฮะ เดี๋ยวจับขึ้นมานะครับ